ขอบคุณมากๆนะคะ
โอ้โห
ขอบคุณรางวัลน้ำใจนะคะ เคสโทรศัพท์น่ารักมากเลยซื้อที่ไหนคะ เคสโทรศัพท์น่ารักมากเลย แต่เจ้าของเคสน่ารักกว่า
นี่
เฮ้ย เป็นอย่างนั้นไป ขอบคุณค่ะ
เรานี่มันห้าวซะจริง
ขอบคุณค่ะถ่ายได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ยพวงมาลัยนะจ๊ะ ช่วยกันทำบุญ มาแจงช่วยหน่อย ช่วยกันทำบุญให้วัดนะคะ
อ่า
มัน
พวงละ20 บาทเท่านั้นนะครับผมเรียนเชิญได้เนาะ อ่า
ขอบคุณค่ะ ใช่แม่จินปะคะ
นี่ อื
หนูจำได้
ม
หนูจำได้ ขอบคุณค่ะ ถ่ายได้เลยค่ะพ่อ
เต็มที่เลยพ่อ
ทำไมใช้
พ่ออัดวิดีโออ่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
พ่อกดถ่ายล็อกหน้าจอไปซะแล้ว
ค่ะ พี่ปิงจ๋า
จ๋าลูก
เพลงแหล่สักเพลงดีไหมเนี่ย
รอเสมอ
ใช่ไหมคะ
อ่า
ไปเลย ไปเลยจ้า เพลงแหล่สักหนึ่งบทเพลงนะคะ
ขอลูกคอลื่นๆเลยนะ
ช่วยหนูด้วยแล้วกัน
เอาเถอะเดี๋ยวพี่ยืนห่างๆเลย
กล่าวถึงองค์สิงห์พระสันตราออกจากภาราเข้าเดิน ดง พระเวสสันดรสุริยวงศ์เท้า องค์นั้น ก็ชารีชมนางมัทรี แม่กัน ยาว แก้วกัน กุมารีออกตามเสด็จ พระสามีเดินจอจารีนั้น มาในไพร ที่พาก่อน ก็นับนะว่าเย็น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 ระยะ ลงไรไร ฉันนี้น้อยน้อยมันก็หอยกิ่งไม้ร้องรำที่ไรอยู่บนยอดยางบังหวนพระไทยนั้น ไอ้รักทางคิดถึงสุราที่เคยเลี้ยงสอนแก้วแก้ว ว่าแววเสียงสนอกสำเนียงนั้น ฉันนี้วอนเรียกว่าวอนสมอย เที่ยวเร่ รเอ้ยว่ารำนะที่ไร รักเรียกผัวโวยว่าผัวโวยทำไมถึงไม่คอยให้เมียชื่นใจ ว่าเล่าลิงข้าง บางลิงลมบางก็ลอยกลิ้งกลมตาลม จับได้ จับตะกา ปะเทียงตะกาย แล้วหอกหายและเห็ดลอยเหมือนเขาหางเสียง มาเดินไพรไม่เห็นมีใครและหน้ามาติดตามต้อยเป็นเวรกรรมหรือเป็นกรรมมาคอยซัดให้เลื่อนลอย จากพารา บักเสีย ดอกสา ริกา ส่งเสียงจ้า ที่หน้าบัง ว่าสาริกา อีนอกฟัง ส่งเสียงดัง วังเวงไพร จึงพาก่อน ก่อนอาบน้ำว่าเย็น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 ระยะ ลงรายรายสีกระสับรา บอกพระใครเข้าสู่พงไพร พนาง
สี่กษัตริย์เดินดง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณวัยรุ่นด้านหน้าด้วย ขออย่างเดียวอย่าตีกันนะจ๊ะ
มีอยู่4คนถ้าตีกันนะหนูนี่แหละจะไปลงไปเป็นตำรวจเอง
พ่อบอก
แม่แดงรำสวยจริงๆเลย
สุดยอดอยู่แล้วคนนี้ถึงไหนถึงกัน
ถ้าตีกัน4คนนี้
นะครับ ทำไมจ๊ะ
หนูจะวิ่งไปที่ร้านยิงปืนแล้วปืนเขามายิงทีละคน
ไม่เกี่ยวคนละเรื่องแล้ว อ๋อ เป้าหมายดี
คนเรื่องเดียวกันพี่ปิ๊ง
อันนั้นน่ะ เป้านิ่งๆ
ค่ะ
ยังยิงไม่ค่อยจะโดนเลยต้องเดินเข้าไปยิงข้างใน
บูลลี่ พี่ปิงคะ
ว่าไงลูก
วันนี้เดี๋ยวครูนิวอ่ะขับรถมาเอง
อ่า
เดี๋ยวรอให้ครูกลับบ้านก่อนแล้วทีเนี้ยหนูอ่ะค่อยวิ่งไปพร้อม
เดี๋ยวถ่ายรูปนะ เดี๋ยวอาจารย์นิวเขาก็ทนไม่ไหวเดี๋ยวเขาก็กลับ
อะไรนะอะไรนะไม่ได้ยิน
ถ่ายรูปนะ เดี๋ยวอาจารย์นิวเขาทนไม่ไหวเดี๋ยวเขากลับ
ใช่ ก็ว่าไง แม่คะถ่ายรูปถ้าถ่ายเสร็จแล้วหนึ่งคนให้วนกลับไปถ่ายใหม่ ให้มันนานขึ้น
พอดีร้านเก็บ
ค่ะ
นะครับผม
ขอบคุณค่ะ
นี
นัก่ร้องหูไม่ค่อยดีนะคะเรียกประมาณ3
แล้ววันนี้
รอบ
<laughs> วันนี้ได้ข่าวแจกเสื้อด้วย
ค่ะเอ้า
เตรียมข้อมูลไว้ด้วย
จริงเหรอคะ
จริง
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งดีกว่าใช่เดี๋ยวค่อยแจก
แต่ใจเย็นๆเดี๋ยวแจก
แบบว่าแม่ๆคนไหนอยู่นานสุดคนนั้นแจกเลย
นะครับผม
หนูยืนเนี่ยตาปรือไปข้างหนึ่งนี่แหละ
<laughs>
เดี๋ยวเรา <laughs> หนูก็จะไปรับรางวัลแล้วลง
เอาไหนๆก็ได้ไหนแล้วแม่มารอ
เออใช่หนูก็เดินไปแล้วอ่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
นะครับ นี่คือความรักความเมตตาจริงๆเนาะกับน้องต้นข้าว
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับผม
เล่าเรื่องความฝันกันหน่อยดีกว่าค่ะพี่ปิง เฮียหมูสวัสดีค่ะ
นี
ขอ่บคุณค่ะ
เฮียหมูเนี่ยโดนทุกฝนไม่เคยป่วยจริงๆ
จริงค่ะทุกงานเลยเฮียหมูอ่ะโดนฝนทุกงานแต่ไม่เคยป่วยเลย ว่าหนูก็พยายาม <laughs> รักษาสุขภาพนะคะพยายามนอนเยอะๆแต่ว่าโดนฝนบ่อยก็ยังไม่หายสักทีนะคะ แล้วก็พยายาม <laughs> เต็มที่
เอ้าเล่าเรื่องความฝันสักหน่อยหนึ่ง
ค่ะ
ความฝันการเดินทาง
คือหนูก็เป็นเด็กอะค่ะเป็นเด็กบ้านนอกคนหนึ่งนะคะหนูก็ไปร้องเพลงเปิดหมวกค่ะพี่แบบที่เคยเล่าไปหลายๆเวทีเนาะ
ครับ เนาะ ถูกต้อง
แต่จริงๆแล้วความในใจค่ะพี่ปิง
ครับ
สถานที่ที่หนูเกิดมานะคะก็คือพวกตลาดเจเจถนนคนเดิน่สะพานข้ามแม่น้ำแควนะคะ
ใช ครับ
ก็ตามงานต่างๆที่หนูไปร้องเพลงเปิดหมวกนะคะหนูไม่คิดเลยว่าวันหนึ่งหนูจะได้มีโอกาสนะคะได้มีเวทีเป็นของตัวเองเยอะมากมายในทุกวันนี้นะคะแต่หนูถือว่าเป็นความสำเร็จก้าวเล็กๆนะคะ
ครับ
เพราะว่าหนูก็ยังไม่รู้เลยว่าอนาคตเนี่ย จะมีความเปลี่ยนแปลงไปแบบไหน แต่หนูต้องสัญญาตรงนี้เลยนะคะ ว่าต้นข้าวก็คือต้นข้าวคนเดิมนะคะไม่ว่าจะมีงานมากหรืองานน้อยก็ยังเป็นต้นข้าวคนเดิมนะคะเป็นเด็กบ้านๆเป็นเด็กเปิดหมวกนะคะ เหมือนเดิมค่ะพี่ เพราะฉะนั้นความฝันของหนูวันนี้นะคะถือว่ามาไกลมากๆแล้วหนูต้องขอบคุณพ่อๆแม่ๆที่ทำให้หนูมีวันนี้
จ้า
ด้วยบทเพลงถนนค้นฝันค่ะ
รับชมรับฟังครับ